หายกถ้ากันมาลูกสาวเลยติบัดนี้เอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดงานเลยพูด
จ้า แมน ไม่คือยับอยู่ไหมข้างหน้าในค่ะ
โอเคครับปืนเลย
บ่เฮ็ดดอกไอ้นี่บ่เฮ็ด
มันสำคัญละแต่ตัวไหน
พูดอะเวลาหยากินเราผู้สาวอีก
วันนี้น้องขวัญใจมาหานะคะ
เออ
สาวสวยสาวสวย
คู่แฝดคู่แฝด
เก่งเก่งเก่ง
พูดอะ จำกันได้แล้ว
สูงกว่านะโมอีก
ควร เอา
หลายเฮ็ดน้องเด้อผู้สาวมาหา รักกันรักกันนั่นเก่งเก่งหือ
กับปันหนึ่งเนาะ
แม่เขาสูงเนาะ
กันว่าตัวผู้ตามเราบ่คือเด้อ
เอากล้วยมาให้น้องกินแน่เจ้า
เกี่ยวดอกมันอยู่น้ำแมงอะไรต้องผูสูงทำเท้าไอ้ฟ้าลูกออกแม่มันโตทอติเตี้ยลูกออกมา
เออน้องหนังเพิ่นแม่
เอ๊แต่เจ้าเยันข้างกันก็ยังต้องผูยังไงลูกยังคือน้อยคือแม่แต่
เออพุ่นอะไรจุ๊บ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 สาวนี่ จุ๊บจุ๊บอะไรกันแลกกัน
อ้าว ว่า
อย่าเฮ็ดพี่อย่าเฮ็ดน้องเด้ออ้วน
ตัวผู้ไงบ่จะว่า มันยังไปคือแม่มันเลย
พุ่นพุ่นพุ่นลาลาอย่าเอาง่าไปแทงผู้สาวเด้อ
เอา
ออกมาเลยหวาน ออกมาเลย
หวาน
บ่หูดื้ออีหลีเด้เนาะ
น่าเอาให้พี่กินเอาน้องกินน้ำเป็นหยัง
ให้น้องให้น้อง เอากล้วยมาให้น้องมึงเจ้าเอากล้วยมาให้น้องขวัญมึง
คนนี้ก็ไม่ธรรมดาได้ไปบ้านนี่มันธรรมดากันเลย เดือย
เก่งๆเรียนจบละตี
เสียง
หาเรียนจบยังเฮืออัน
ยังไม่จบค่ะ
โอ้ยังบ่จบได้ท่าใดเอาโชว์โชว์เบิ่งโชว์เบิ่ง ได้ท่าใดเยอะได้ท่าใหญ่โชว์ผู้บ่าวเบิ่ง
บนสูงแล้วบนสูง
เออบนสูงบนสูง
ในอยู่ข้างในเบิ้งทดลองมั้งเบิ้งทดลองจับอยู่กันไหน
เอามาช่วยพี่แล้วก็ได้
ห่มห่มมันห่ม
เบิ่งขาหลังคนนะ
ยังหวาเบิ่งนี่ ผิวพรรณแม่
เนาะ เบิ่งขามันสิ
เอาใส่กระเป๋าไว้
หางเบิ่งแม่เอ้ยได้กล้วยฝากผู้สาวอ้วนวะ
เอาไว้แต่ไปทำทาง ไปเรื่อย
เอากล้วยฝากผู้สาวครับ
คืออ่อนดีแต่ว่าคนดีเนาะใหญ่ขึ้น
นะ
ยังมา
เบิ่งนี้เพิ่น
หนังเป็นบะกูดอยู่
แต่ว่าคือสร้างไอ้ที่น้ำน้ำเพชรเนี่ยครับที่หนัง
นี่นาทางนี้ก็ได้ให้เป็นอันนั้นนะ
เอ้ ผู้สาวอะหลามึงผู้สาวเขาเก่งขนาดเลย
บนสูงแล้วบกแล้วบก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 แล้ว
เรื่องหนัง
บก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 
ปุ่นปุ่นปุ่นเขาโบกเป็นนะโมยังโบกบ่เป็นเลย
หางทำสร้าง
โอ้
อ่ะสวยๆ อันนี้จับมือกับบ่เฮ็ดขันบ่เฮ็ดแข็งไว้จังซี่เลยบ่เฮ็ดเลย ปุ่นปุ่นปุ่นโชว์โชว์เร็วเร็วอะลาลาเห็นผู้สาวโชว์ว่าหุ่น <laughs> หุ่นหุ่นหุ่น เฮ้ยเล่นหนีเลยอยากอายอยากอายแล้วอยากอายผู้สาวแล้ว
อายเขานะโมอายเขา
อายสาวแล้วบ่คือบ่คือ
ของมันปล่อยไปเห็นเป็นตัวจีบแค่นี้แหละมันเลยปิดเลย ของรวม
เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
แน่นอนเลยว่า
เฮ้ยเบิ่งนี่
แน่นอนแต่ว่าหาจ้างไหม
เฮ้ยเฮ้ย
หาเองดิ
จ้างเขา
โอ้แม่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอาว่าแต่พอควรหาเอง
เออบ่เฮ็ดเดียวคู่แล้ว ขี้ข้านขี้ข้านคู่แล้วครับ นะโมเห็นบ่เห็นเขาเฮ็ดบ่นี่ เออ
สร้างเนาะสร้างงานเนาะเฮงานเนาะ
บุญบุญ
เด็กมันก็ได้น่ารักแต่ยับแล้วพอดี
เอายกสูงเอ้ย พูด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 เธอมาเอาอย่างท่านี่นะโม เก่งเก่งเก่ง ไปกินหญ้าน้ำน้องไปกินหญ้าน้ำพี่
เอาสูง
เก่งเก่งเก่ง โชว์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 น้องโชว์พี่นะโมมึงเนี่ยเฮ้ยพี่เก่งคืออ้ายบ่คือน้องบ่นี่พูด เออ อ้วนบ่คือ ยังมาไปกินหญ้าน้ำพี่แล้วแล้วแล้ว เพราะมันอยากนอนติล่ะ
อยากนอนแล้วเหนื่อยแล้ว
เมื่อย่างไก่เด้เนาะแดดแน่มาเนี่ย
ย่างไก่เลยมึงลูกหนาเพิ่น
มา ป่าถึงจะไปไหนไปทางเก่าคือ
ปลาเลยมัน
รูปหน้าเพิ่นงามของเฮายังคือไปยิ่ง เจ้ามีเฮียงเกิน
ตามันบอกนี่เลยเองเนาะ
ก่อนสั่งไปงานสั่งอยู่
นี่นะ
อีหน่าไปเที่ยวน้ำกันเด้อนี่ตัวเด็ดไปลงเอาบักนัดน้ำเขาบ่ ลงบักนัด
อันนั้นนะมัน
นี่สร้างตกงานเขาบอกคุณลงเอาอยู่นี่
วันอาทิตย์หลวงพ่อนั่นสิมาแจก
ไปลงซื้ออยู่อันถามหัวหน้าคิวเด้อไป
ลงโกด มรกตมันจะ
ช้างว่างงานใครไปลงเอา
นี่ไปลงเอา
เขาจะแจกวันที่17เครื่องอาหารข้าวสารอาหารแห้ง
อยู่ในศูนย์นี่ละ
ไปเลยอยู่ในศูนย์นี่ล่ะหัวหน้าเบ๊ไปถามเพิ่นเลย กระเทินมาเร็ว บ่เพิ่นมีบักนัดมีหยังอันให้มี
จักแล้ว
บ่ก็ให้สร้างบางงาน
แต่ว่าถ้ามีกินกับผมเอาไปอย่างไรแต่
อยากให้ได้นะนะ
คนหลาย
บ่มันก็ยังบ่หลายคนหลาย
แต่ว่าหมู่เฮาคิดว่าเพื่อเขาแต่ว่าผู้ใดมีกว่าเฮาเขาจะเอากว่าเฮา
มึงลูกสะใภ้มาหาหอดบ้านเลยค่ะนี่ ผู้บ่าวหอดบ้าน
เอานี่
เฮ้ยเพิ่นบ่ได้ดื้อของเฮาเฮายืนไก่บ่ได้
เอ๊ะต้องกล้องระบบ
เสียงเรามีเสียงบ่
เสียงเอ๊ะเก่ง
มีอยู่ครับ
เสียงเอ๊ะเก่ง
เสียงดังดีอยู่ จ่ายสวยเลยจ่ายสวย
จ่ายของไก่
สวยบนสูงเสียง
สวัสดีจ้า
เสียงแล้วเสียง เสียงดังเสียง ดังโอ้ย
นอนเว้นบ่ นอนเว้นอยู่ติ บ่นอนจักเที่ย
มันอยากนอนมันเฮ็ดบ่นั่น
บ่อันนี้บ่มีนอน
แม่บ่บ่ดูเลย
แม่น มันบ่ดื้อว่าหยัง
มันย่อยดีอยู่ทางนี้มันบันไดน่ะ
ค่ะนี่ ของเฮานี่ไก่บ่ได้ดอก ยอด
ดังม่วนบ่ยานเลยเหรอสบาย
โอ้ยอย่าไปคุยหลาย
เฮ้ยนะโมจับยังเอาโยนโยนเบิ่ง
จะนอนกับมันได้ที่ไหนที่ชื่อนี่
เอาดินใส่โยนใส่
แม่เขา
เจ้าเห็นจานข่อยว่าเห็นว่าออกเห็นตัวผู้บ่ได้ค่ะเป็นหยังมักตัวผู้
นี่นะมื้อนั้นกดอะไร
แต่ว่ามัน แก่
บอกของเฮามันตั้งแต่ท้องอะโมเห็นตัวผู้บ่ได้ข้างห้อง
ต้องเกี่ยวสามเทีย
ยังมา แต่ว่าท่านได้ยานมบ้านสูงปานนี้เด้เนาะ
บ่คืออะโมหางบ่มีคุณ
เอิ้นเรียกแล้ว หนึ่งหางเพิ่นแม่เฮ้ยละละสะอ่อนนะแหนะโมในเปียง ป้าดเจ็นไงกูของ โมอีก
อันจะเลิก
ยาวกว่าของอะโม
แม่เพิ่นก็เป็นพันสองพันบ่
ที่ว่าไปเที่ยวบ่ไปนะ
เก่งเก่งเก่ง
ขายแล้วก็ขายไปขายไป
อ้วนอ้อนแล้วอ้วนงอนแล้ว
ตัวนี้เจ้า
ไอ้อ้วนงอนผู้สาวแล้ว งอนผู้สาวแล้ว
ไปโลกงามเลยด้วย ดูโลกงามเลย
โบได้เนี่ยวะไปทักของเสือสามเสือ
งอนแล้วงอนแล้วครับอ้วนครับ
ไปทางหมอแม่ไป
บอกว่า ซื้อในรถมาแล้วสิชอบกินเหล้า
อ้วนอ้วนมาหาน้องเร็ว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 
เวลามันไหลสะแถ
มาหาผู้สาวเร็วเร็วมาหาผู้สาวมาหา
นิสัยมันเปลี่ยนได้อยู่แต่ว่าสันดานมันเปลี่ยนยังบ่ได้ดอกคนเฮา
มันอยากนอนเอานอนกันนี่
นี่มัดอยู่นี่นอนเดี๋ยวนี้เลย
เออ
สันดานบ่
เอานอนเว้นก่อนเอานอนเว้นก่อนบายจะค่อยไป
ยังไงค่อยกลับเนาะ
มันคนบ่ดื้อนี่เลี้ยงได้อยู่
สันดานจะได้กันจังซั่นแหละ
มากไก่พอดเลยดิ
น้ำในต้นไม้ก็ได้ตัวนั่งน้ำ
พอดเลยดิ
น้ำจัน
โอ้ยนิสัยคือเก่าเนาะบ่เปลี่ยน
ตัวคุณแดด
เขาบอกเอิ้นนิสัยแล้วนั่นแต่ถ้าเอิ้นนิสัยแล้ว
มันเร็ว
นอนพักก่อน
ได้รถปิกอัพมานี่ไปกินบางนัดมาขายเพิ่นว่าอย่างนี้ผู้ใด
สันดานมันเลย
ถึงเวลาพ่อแม่เอ้ยจอดไว้เฮือนจะซื้อบัก